ผมสวัสดีด้วยนะครับ ผมลักกี้ชาแนลนะครับ โอ้ย เมฆ เมฆบัง เมฆบัง นี่จะมารีวิว Mod ที่มีชื่อว่าอะไร เป็น mod สุสานนะครับ ถ้าเราตายมันก็จะมีสุสานนะครับผม เป็นหลุมฝังศพของเราเนี่ยครับผม เดี๋ยว mod นี้ผมจะให้ใต้ลิงก์ description เลยนะครับผม นะ ลบความแหลก เอาให้แม่งหมดนี่แหละ ต่อไปปุ๊บ จิ้ว แบะ ตายครับ นี่มันเป็นรูปแบบนี้นะ ให้กด respawn นะครับ นี่ หลุมศพของเรา นี่นะครับ หลุมศพของเรามันจะเป็นแบบนี้นะครับผม กด นี่ของเราจะอยู่ในหลุมฝังศพนี่แหละนะครับผม ถ้าคุณขุดไปแล้ว อันนี้มันเหมือนไม้นะ ขุดใช้เวลาเท่ากันเลยนะ ขุดไปครับ อันนั้นดูเหมือนหินนะครับ แต่มันไม่ใช่ครับ เป็นคล้ายๆไม้ นี่ครับ ของเราจะอยู่ข้างในนี้นะครับผม ลิงก์ mod จะอยู่ใต้ล่าง description นะครับผม โอเคครับ mod นี้ก็ขอจบไว้เป็นเพียงเท่านี้นะครับผม โอเคนะครับ ใครชอบกดไลค์ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าชอบกด subscribe และอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆในคลิปนี้กันด้วยนะครับ สำหรับต้องขอตัวลากันก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ